สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ตามมาดูความคืบหน้านะครับ ถ้าจำกันได้ จุดนี้คือจุดที่ทีมงานโทรหนึ่งนะครับมาเล่นโคลน มาตักขี้เลนออก บริเวณ ด้านล่างนะครับ จุดที่มีการก่อสร้าง ประตูน้ำแห่งนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ ทีมช่างมืออาชีพของเราครับ กำลัง ทำการ ก่อสร้างอยู่เลยครับ นี่คือประตูน้ำ นี่เป็นจุดแรกนะครับ ที่ทีมงานโทรหนึ่งมาเล่นโคลนอยู่ตรงนี้จุดที่สอง ถัดกันไปประมาณกิโลหนึ่งครับ ซึ่งกำลังทำอยู่ตอนนี้ จุดที่สองนี่เป็นจุดของ บ้านเมืองไผ่นะครับ บ้านอโนไทยตำบลเมืองไผ่กระสังบุรีรัมย์จุดนี้บ้านคันลุงครับ ฝนมาแล้วครับ <laughs> ฝนไล่แล้ว ฝนไล่ทีมช่างของเราแล้วครับ ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้วเนาะ โอ้ ไปแล้วครับ หลบแล้วโอ้ ไม่ไหว ไม่ไหวต้องหลบเช่นเดียวกันครับโอ้ฝนมาแล้ว โอ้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  โอ้ ฝนไล่ฝนไล่ ใหญ่มากคุณ ใหญ่มาก
มองกันน้ำ
เออนี่กำลังกำลังเริ่มต้นนะนี่
คลองนี้มันไปหอดพุ่นบ่
ไปฮอด ต่อกันน่ะนะ
อันพุ่นเขาก็เฮ็ดจั่งซี้ติ
แมน ไอ้พวกเขาก็ไปปั่นปั่นคู่กันหน้าไปแบบนี้กัน นะครับมานะครับโอ้ ฝั่งของทีมงานโทหนึ่งนี้น่าจะ เฉอะแฉะกันนะครับ เสียดายครับเสียดายฝนมาก่อน เดี๋ยวผมจะมา ติดตามความคืบหน้านะครับให้กับ ทุกๆทท่านที่ อยากจะรู้อยากจะเห็นว่าที่โทหนึ่งนะครับทีมงานโทหนึ่งเนี่ยนำทีมโดยเสียตินเนี่ย มาทำการขุดดินกั้นกั้นน้ำเอาไว้เพื่อก่อสร้างประตูน้ำเนี่ยเขาก่อสร้างกันยังไงแล้วหน้าตามันเป็นยังไง นะครับ กำลังว่า จะลงไปถ่ายดีๆซะหน่อย แต่ว่าฝนเทลงมาก่อนครับ
ลำบากค่ะพี่น้องเอ
ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนด้วย
้ยลำบากหลาย ก็สิได้แต่ละคลิป
ทีมช่างนี่วิ่งกูเข้า อ่าเพิงพักให้ไวเลยครับเมื่อสักครู่นี้
ส่วนเราล่ะ
ถ้าเราออกช้านี่เราออกไม่ได้นะครับ เพราะดินเป็นดินเหนียว อาจจะตกถนนได้ง่ายๆครับ เราต้องรีบออก นะครับ โอ้มาแล้วมาแล้วหนักแล้ว ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ติดตามไว้ครับ ไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ติดตามว่า นะครับ สรุปแล้วจะยังไงก็ช่างครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ